กับเรียนถามเพิ่มเกี่ยวกับ การทำกรรมกับบุคคลนะคะหลวงตาอาจจะเป็น พระโพธิสัตว์พระอรหันต์พระสงฆ์นักบวช ฆราวาสสัตว์เนี่ยเวลามันมันจำแนกมันจำแนกยังไงว่าเนี่ยมันหนักนะมันเบานะอย่างเงี้ยค่ะ
ถามดีนะฮะ ถ้าเราฆ่าสัตว์ มันก็ กระแสของกรรมที่กลับสะท้อนกลับเนี่ยมันก็น้อยกว่าคน เพราะคนเนี่ย มันมีพัฒนาในความรู้สึกอะไรเนี่ยมากกว่าพวกสัตว์ใช่ไหมล่ะ ถ้าเรา ไปทำอะไรกับคนที่เขาฝึกกรรมฐานคือเข้าใจเรื่องพวกนี้มันก็หนักเพิ่มขึ้นไป ถ้าคนที่มีบุญที่ทิ้งไว้ในโลกมันมาก เราไป ทำอันตรายท่านมันก็หนักเข้าไปอีกละ หนักหนัก ผู้ที่ทำอันตรายกับพระอรหันต์กับบางครั้งคือคือตายเดี๋ยวนั้นเลย บางทีก็ต้องธรณีสูบไปประมาณนั้น ในยุคปัจจุบันเนี่ย ที่มันไม่มีเพราะไม่มีคลื่นของพวกนี้ไง เราจะรู้ได้ไงพระอรหันต์ใช่ไหมเราจะรู้ในเป็น พระปัจเจกหรือเป็นโพธิสัตว์ที่เราไม่รู้ไง เพราะ พระระดับใหญ่ๆจริงๆท่านระวังมากนะฮะ อย่างยิ่งโพธิสัตว์ที่จะท่านระวังมากนะ เราระวังไม่ให้มนุษย์หรือสัตว์เนี่ยไปประมาทท่านเนี่ยท่านระวัง เพราะมันเป็นกรรมไง อย่างหลวงพ่อท่านระวังมากนะฮะ เวลาท่านทำอะไรระวัง เพราะไม่อยากให้คนคิดเนี่ยมันก็หนักแล้วท่านบอก คือแรงสะท้อนกลับมันหนัก มันก็เลยหนัก เราก็เลยต้องระวังท่านว่าท่านระวัง คือกรรมฐานเนี่ย มันสุดยอดจริงๆนะถ้าเราฝึกไปนานๆมันจะระวังตัวเองระวังคนอื่น มันระวัง ไม่ให้ คลื่นของความไม่ดี มันจะอนาคตนะ มันจะไปอนาคตด้วย มันไม่ได้ยากนะสิง่ายๆนะพูดถึง ถ้าเราฝึกกันจริงๆเนี่ยไอ้ตัวฐานเนี่ย มันไม่สนใจอะไร มันจะบันทึกเฉพาะคลื่นที่ ที่ดี เราฝึกไปนานๆเข้าจากวันเดือนไปปีไปเรื่อยๆจิตมันเริ่มเบาเนี่ยมันก็เริ่มแยกแยะคลื่นคลื่นที่กระทบเราเนี่ยนะมันจะแยก คลื่นที่ไม่ดีมันก็จะไม่ได้ยินมันจะไม่รับเพราะเรา <coughs> ห่างจากความเคยชินตรงนั้นแล้ว เรารู้แล้วว่าสิ่งที่นะมันไม่ดี มันก็จะทำความผูกพันกับสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ดี ผูกพันกับมนุษย์สัตว์วิญญาณหลายคือจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายแต่เกิดไปในอนาคต เขามองไกลอ่ะ เหมือนนักธุรกิจ ท่านว่าเองเองเองก็เห็นนักธุรกิจนักธุรกิจเนี่ย คือนัก พวก ทั้งหลายทั่วโลกนะ มันก็คิดถึงชาติปัจจุบันเนี่ยทำไงจะรวยใช่ไหมล่ะ แต่ไอ คนสร้างบารมีผู้ที่สร้างบารมีเนี่ยเขาเข้าใจเรื่องเวียนว่ายตายเกิด เขาต้องคิดละชาตินี้จะทำกำลังบุญยังไงให้มากที่สุด เพราะมันจะต้องต่อไปอนาคต แต่เขาคิดไม่ออก เขาคิดไม่ได้ ต่างกันนะมันคิดสั้นคิดยาวต่างกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำฐานไว้เนี่ย ในอนาคตเนี่ย เราสามารถจะเปลี่ยน ระบบการเวียนว่ายตายเกิด สุดๆได้เลยท่านบอก ท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระปัจเจกอะไรก็ตามนั้นนะมันไปจากคนเนี่ยท่านว่าจากเราเนี่ย ไม่ได้ไปจากใคร เราเนี่ย ที่ฟังหลวงตาพูดเนี่ย ทั่วโลกนี่นะไปจากเนี้ยท่านบอก ใช่ไหมมันจะเกิดอยู่แล้ว ถ้าเข้าใจเรื่องฐานเข้าใจเรื่องการเกิดเกิดแต่ตายมันก็เกิดมีการอธิษฐาน ก็เกิดอยู่แล้วตายอยู่แล้วก็ทำไปด้วย พอมันค่อยๆรู้ไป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 เรื่อยเนี่ย หนักใช่ไหม ความรู้ มันจะเริ่มหนักขึ้นไปไม่ใช่หนักแบบทางโลกนะธรรมะ ไม่ใช่ มันมีความสุข ความสุขในการเกิดตาย ความทุกข์ไม่ต้องพูดถึงธรรมะ จริงนี่เรื่องจริง <laughs> ธรรมชาติที่เห็นนะฮะ สมัยที่อยู่กับท่านอธิบายนะพูดถึง ชัดเจน ถ้าเราไม่หนี ท่านบอก <laughs> ไม่ใช่แล้วรู้แล้วไม่หนีเนี่ยไม่ใช่ หลวงตาก็เลยไปนอนคิดเอ่ย คิดหลายเดือนนะไม่ใช่คิดวันเดียว <laughs> ชีวิตเราเนี่ยก็อย่างนี้แหละถ้าปลดเกษียณไปก็มีเงินก้อนมีบ้านหลังหนึ่ง แล้วกูจะอยู่ได้สักกี่ปีวะเนี่ย มีประโยชน์อะไรกับตัวเองมันก็มีประโยชน์กับตัวมั่ง ญาติเล็กๆน้อยๆใช่ไหมแต่ถ้าเราฝึกล่ะ แต่ถ้าเราไปแต่ถ้าเราบวชล่ะ เรามีประโยชน์กับใครโอ้มองแล้วมันไกลมากเลย ไกลไปหลายภพชาติเลยไกลเป็นอสงไขยหลายอสงไขยนู่นเลย โห แล้วกูจะอยู่ทำไม <laughs> ใช่ไหมเอ้ยอยู่ทำไมล่ะ อยู่ทำไมไปฝึกดีกว่า ก็หนีไปฝึก ยังไม่ชี้ หนีมาฝึก ฝึกหรือเปล่าล่ะ ไม่ฝึกไม่ได้นะฮะ
ไม่ฝึกไม่ได้เพราะมันเสียเวลาใช่ไหมคะ
ถูก เขาไปถึงไหนแล้วเองยังอยู่แถวนี้อยู่เลย เขารู้เรื่องอยู่แล้ว <laughs> ท่านผู้บอกเฮ้ยเองไม่สงสารพวกนี้เลยเนี่ย พวกที่เย้ยวเย้ยวกันอยู่ในโลกนะ นั่นนะมันต้องเจอเองนะข้างหน้า นั่นนะถ้าเองไม่ฝึกนะ เองช่วยเขาไม่ได้หรอกตัวเองยังเอาตัวเอาไม่รอดนะ <laughs> ใช่ไหม <laughs> ถ้ามึงน่าถึงเน้นเน้นมากเลยนะฮะ ในอนาคตก็บอกทุกวันนะ ยืนเรียงแถวอ้าปากนะ ป้อนข้าว ให้สวดมนต์อย่างเดียวนะ ถึงเวลาให้ขึ้นไปสวดมนต์อย่างเดียวนะ ใช่ไหมไม่ทำอะไรเลย กวาดก็ไม่ต้องกวาด สบาย คือกวาดตรงที่นอนตัวเองนั่นแหละ แค่นั้นแหละ นั่นนะกินนอนสวดมนต์แค่นี้นะ ทำไม่ได้นะจริงหลวงตาเห็นหลายคนมาอยู่เจ็ดวันนะวันแรกก็สวดดีแล้วเจ็ดเวลาแล้ว สักสองสามวันนะ เหลือสักสองรอบ โน่นไปอยู่ร้านกาแฟนะบางคน เอ้ยจะถึงแล้วอีกสองวันก็กลับบ้านแล้ว เนี่ยแค่เจ็ดวันเนี่ย นี่อยู่ไม่ได้นะ บางคนบอกเอ้ยวัดนี้ดีว่ะง่ายดีว่ะ หลวงตาว่าไม่ง่ายหรอกลองอยู่สิ <laughs> ความเคยชินทางโลกมันมากกว่าไง <laughs> ได้กินกาแฟมากูก็ไปแล้ว <laughs> มันไม่ง่ายๆที่จะ มานั่งสวดข้างละชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย <laughs> คนที่ทำได้นะ คือคนที่มีความอดทน ท่านบอกเองต้องฝึกจนกว่าจะรู้ ห้ามหยุดโดยเด็ดขาดเลยท่านบอก ห้ามหยุดด้วยนะท่านบอก มันไม่รู้เองฝึกจนตายน่ะถ้าไม่รู้ก็ตายไปน่ะเองข้างหน้าเองก็ต้องฝึกต่อเพื่อยังเวียนว่ายตายเกิดปกติอยู่แล้วเนี่ย ใช่ไหมเออเออ จะไปยินดียินร้ายกับในสภาพสังคมยุคปัจจุบันมันไม่ได้หรอกท่านบอก มันหลอกกันทั้งนั้นแหละท่านว่า <laughs> ก็จริงนะ จริงนะ ถ้าเราไม่ทันเราก็ทุกข์นะ ไม่ทันสังคมวัตถุสังคมเนี่ยทุกข์นะฮะพูดถึง เราไปตาม แฟชั่นเราไปตามวัตถุเนี่ย ไม่มีใครตามทันหรอกตายก่อน มันไปเรื่อยๆโลกมันหมุนไปเรื่อยไม่มีหยุดนะ เป็นว่าฝึกเตรียมตัวเปลี่ยนร่างกันแล้วกัน จริงไหมแม่ชี มันจะได้ ตายแบบสวยๆยิ้มยิ้มประมาณเนี้ย ไปแล้วเราวะประมาณนี้เหมือนหลวงพ่อ ท่านสั่งไว้ในสมัยก่อนนะ เวลาข้าจะไปข้าจะเปิดประตูแกรกออกมาแล้ว ข้าก็ไปเลยก็จริงอย่างที่ท่านว่า คือ กุฏิโบราณว่า มันมีกรใช่ไหมล่ะหกโมงเช้าท่านจะออกมาทุกวัน ถ้ามานั่งกันทั้งวันนะฮะไม่ไปไหนไม่ลงจากแม่ไหนนะหลวงพ่อ ไม่ไปไหนเลย ตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าไปธุดงค์มาเสร็จแล้วก็อยู่กุฏิ อยู่บนนั่นแหละ หกโมงเย็น เข้าไป หกโมงเช้าก็เปิดออกมานั่ง คนก็ไปถวายท่านกระฉัน ถวายเยอะแยะ หลวงตาก็ไปทุกวันเสาร์อาทิตย์ ไปกินไปกินข้าวนะ ข้าวเรือหลวงพ่อ <laughs> เวลาท่านฉันเสร็จท่านก็เอากระมังใหญ่ๆมาเอาขับข้าวเอาใส่แล้วก็คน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 เฮ้ยออกมาจากสวดมนต์ข้างในบอก โซยกันนะ <laughs> ท่านทำให้กินอย่างดีเลย คิดดูดิ ไม่ติดไม่ได้อะ มันต้องไปอะ <laughs> ทั้ง ก่อนจะกลับหกโมงสี่ห้าโมงยังเหลืออีกนะกับข้าวต้องล้างต้องอะไร ท่านบอกกินให้หมดแล้วก็ล้างแล้วเช้าก็ไปใหม่ประมาณนี้ ท่านอยู่งั้นนะ อยู่ได้ยังไงไม่ชี้เออ แล้วท่านบอกว่าโอ้ข้าทำงานหนัก ใหม่ๆก็ไม่รู้เอ๊ะหลวงพ่อทำงานอะไรไม่ได้ทำงานอะไรเลย สร้างอะไรก็ไม่สร้าง <laughs> เข้าไปในกุฏิแล้วก็ออกมาเข้าเข้าออกออกนะ เช้าก็ออกเย็นก็เข้าอย่างนั้นแต่ท่านบอกท่านทำงานหนักโอ้โหพอมาฝึกอย่างนี้แล้วจริงนะ จริงท่านบอก ท่านจึงบอกว่าโลกเนี่ยนะงานทางโลกเนี่ยนะท่านว่า ไอ้เด็กๆงานโลกที่เราเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยกิเลสตัณหาอุปทานพวกนี้เด็กๆใช่ไหมเนี่ยงาน ทำธุรกิจอะไรเด็กๆงานทางจิตเนี่ยท่านว่าหนัก จิตเนี่ยอย่างเราเนี่ยถ้ามันติดอะไรนะฮะเคยชินอะไรเนี่ย ถามว่าเราออกมันได้นะเอาออกจากจิตได้ไหม ยากนะฮะ อย่างคนขี้โกรธนะฮะ ใช้เวลาขนาดไหนจะลืมลืมพวกนี้ได้ บางคนติดไปตลอดชีวิตนะใกล้จะตายยังโกรธอยู่เลย ติดไว้ในหลายภพชาตินะฮะ <laughs> ใช่ไหมเออ ถ้าเราไม่ห่าง มันตัดไม่ได้หรอก ถ้าเราสวดมนต์ไปนานๆนะศาสตร์หลวงพ่อนะสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญเนี่ยลืม มันลืมฮะ ยิ่งขึ้นที่ไม่ดีนี่ลืมไปเลย ลืมไปเลยบางครั้งเจอแฟนเก่ายังจำหน้าไม่ได้นะฮะ เดินสวนกันเอ้ยคำใครคำใครมันเลยไปแล้วจำไม่ได้ มันลืม นี่แหละ ถ้าไม่ฝึกเนี่ยเห็นปั๊บเนี่ย อดีตมาเลยฮะเป็นภาพเลย มันมาจากตาหูจมูกลิ้นกายนี่เรื่องจริงนะฮะ จริง ถ้าเราฝึกไปนานๆเราจะรู้เลยว่าจิตเราระดับไหนเนี่ยเห็นแค่นั้นนะ มันมีภาพขึ้นไหมในอดีตถ้าเห็นแล้วเนี่ย มันเป็นธรรมสังเวชมันเป็นความผิดที่เราจะต้องแก้ไขในชีวิต ปัจจุบันไปอนาคต มันไปตามสัจ แล้วมันสนุกนะฮะ เพราะเรา กรรมฐานที่หลวงพ่อท่านให้ทำเนี่ย มันไม่ใช่อย่างเดียวท่านบอก มันอยู่ที่ศีลสมาธิปัญญาที่อยู่ในนั้นนะ มันอยู่ในนั้นนะมันไปด้วยกัน บางคนบอกเอ้ยสวดมนต์มัวแต่สวดอยู่จะเอาเวลาไหนพิจารณา มันมาเอง มันไปเอง มันไปโดยอัตโนมัติของมันเองเหมือนเราแผ่บ่อยๆบางคนบอกเอาเราจะรู้ได้ไงว่าวิญญาณมันไปไม่ไป ท่านบอกเองอย่าไปสนใจ ทีแรกอย่าไปสนใจเองแผ่เมื่อไหร่เองก็ได้เมตตาเมื่อนั้น แผ่ทุกครั้งเมตตาเพิ่มทุกครั้ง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  เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันก็ ไปด้วยกัน ในอนาคตเองจะมีความรู้สึกเวลาแผ่เนี่ยมันก็จะมีแล้วมันจะรู้แล้ว เหมือนเราเรียนกอไก่ใช่ไหมล่ะ กลัวจะเขียนกอไก่จึงหอนหกได้กลัวจะผสมได้ มันก็ต้องใช้เวลา พอเองเรียนกอไก่หกหกได้เนี่ยเองไม่ต้องนั่นแล้ว เขียนได้เลยอ่ะ เหมือนกันนะ มันไม่ได้ยากหรอกท่านบอกมันง่ายๆง่ายนะไม่ใช่ยากหรอก จริงๆแล้ว กรรมฐานมันฝึกที่จิต ไม่ต้องมีท่า ไม่ใช่จะฝึกต้องไปที่วัดโอ้ต้องไปขอนั่งรถไปทำเมืองนะนะไม่ต้อง บ้านเรานะห้องพระเรานะห้องนอนนั่นแหละ ยืนเดินนั่งนอน เสาร์อาทิตย์ก็อย่าไปไหน อธิษฐานไม่ออกจากบ้าน ปิดโทรศัพท์ปิดทีวีปิดหมด ปิดข้างนอก แต่ใจปิดไม่ได้หรอกปิดข้างนอก ข้างนอก ปิดไม่ออกไปไหน จะสวดมนต์อยู่ที่บ้านเนี่ย สองคืน โน่น วัน จันทร์เช้า ค่อยอธิษฐานออกแล้วก็ไปทำงาน ถ้าราชการได้ทำงานพูดถึง บางคนก็เอาวันอาทิตย์วันเดียว บางคนเล่นตั้งวันศุกร์ไป ลองทำซะอย่างนี้เนี่ยว่า พออายุมากขึ้นนะโอ้โห เบาสนิทเลย ไม่ต้องกลัวละ ไม่อาศัยลูกหลานละ อาศัยในโลกของวิญญาณนะ เลี้ยงชีวิตโดยวิญญาณ <coughs> บางคนไม่เข้าใจนะฮะ ฝึกไปเถอะแก่ๆมาจะเข้าใจว่าวิญญาณมันช่วยเราได้ยังไง ยิ่งในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยวิญญาณล้วนๆนะฮะไปไหนนี่ คนนี่เลิกคบ คนเนี่ยพูดยาก พูดยากจริงๆ <laughs> เวลาตายรู้ ไม่รู้ มันแก้ไขไม่ได้แล้วแต่ถ้าวิญญาณเนี่ยโอ้โห ติดเลย ไปไหนก็ติด อยู่ที่ไหนก็ไป จริง เพียงแต่เรานึกมันไปหาเราเลยเฮ้ยมาสวดมนต์ฟัก มันไม่ต้องเสียค่า เครื่องบินไม่มีค่ารถไม่มีเพราะมันเป็นวิญญาณ พอเรานึกถึงมันแสงสว่างจากเรามาที่มันฟักมันไปวุบไปถึงพอสวดเสร็จมันก็วับกลับมา ง่ายแต่วิญญาณนี้สูงหน่อยก็ตามเราไปตลอดไปไหนก็ไป คือมันสว่างตลอดมันเย็นตลอดเหมือนกับญาติเราเนี่ย ที่คนอารมณ์ไม่ดีเราอยากเข้าใครมันไหมไม่นะฮะ ปู่ย่าตาทวดมันคนไหนก็มีเมตตาเนี่ยโอ้โหลูกหลานไปจุกอยู่ตรงนั้นแหละ คือมันเย็นมันสบาย วิญญาณก็เหมือนกัน นึกอะไรเนี่ย มันทำได้มันทำทันทีนะเพราะฉะนั้นอย่างที่หลวงพ่อชีว่านะ ไปปามาสพระเนี่ยแล้วใครไปเบิร์ดอ่ะ ก็วิญญาณนั่นแหละ เออก็เหมือนพุทธรูปทั่วไปนะเราไปขอท่านหลวงพ่อท่านให้ไหมไม่ใช่ วิญญาณที่อยู่ที่นั่นนะ อธิษฐานเนี่ยพอให้ได้เขาก็ให้นะ ไม่ใช่กูอธิษฐานอะไรก็ได้อย่างนั้นนะโอ้ไม่มีในโลกนะไม่มีหรอก ก็เหมือนนางตะเคียนน่ะที่หลวงตาไปสัมภาษณ์น่ะชอบ ไปทุกที่เจอนางตะเคียน <laughs> นางให้ไม่ได้หรอก แต่นางเป็นกระจกนะฮะ คือภูมิตรงนั้นน่ะคือเป็นภูมิที่ มีความพิเศษตรงนั้นไง ถ้าใครมีโชคเนี่ยลองไปมองนะไม่ชี้ขอหน่อยก็บางคนเห็นในตัวเลขขึ้นมาวับเลยนะ ไม่ต้องไปขูดเลย เราจะไปขูดเขานะ เนี่ย ไม่เชื่อก็ลองดู อย่างบ้านไหนมีต้นตะเคียนก็ไปได้ แม่นางงวดหน้าเบอร์อะไรเนี่ยถ้าเรามีเนี่ยภาพมันจะเกิด อยู่ที่เรา สนุกนะไม่ใช่สวดมนต์นะไม่ใช่ไม่สนุก อย่างเราไปไหนมาไหนเนี่ยโอ้โห วิญญาณล้วนๆคนเราไม่รับ หนักรถ วิญญาณไปถึงโกรธเลยเต็มรถไม่เบาสนิทเลย ท่านจะเรียกว่าวิญญาณยังไง ยิ่งอ้วนๆยิ่งหนักเลยคน หนักรถ มีมีอะไรจะหมดแล้วเวลาแล้วเนี่ย
ทำไมชาตินี้เราถึงต้องขึ้นพรหมให้ได้คะหลวงตา
ผมไม่มีเพศนะ ชั้นผมเป็นชั้นที่ไม่เพศที่ชั้นที่ละเอียด เป็นชั้นที่ไปไหนก็ได้ไง เกิดเป็นมนุษย์เลือกเพศได้ไงผม เข้าใจนะฮะตอนนี้ยังไม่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  คือยังไม่สัมผัสคือยังไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริง ในอนาคตถ้าเราฝึกไม่หยุดเนี่ย เรายังไม่ตายหรอกจิตเป็นพรหมแล้ว จิตเป็นพรหมคือจิตเบา ผัวด่าก็ไม่เป็นไรเมียด่าก็เป็นไรลูกวุ่นวายก็ ไม่นาน คือรำคาญไม่นานนะ ไม่ถึงสิบนาทีจะไม่ถึงห้านาทีมันก็พับเข้าไปตรงนั้นคือตรงที่เบามันชำนาญตรงเบาแล้วนะคือความรู้สึกถ้าเราฝึกไปนานๆเนี่ยมันจะเก็บ มันจะรู้ว่าเอ๊ะ เมื่อวานเบานี่ว่าเอ๊ะวันนี้มันทำไมไม่เบาเนี่ยนะตัวเนี้ยตัวเก็บตัวเก็บ นานๆเข้าเนี่ยความเบามันก็จะเริ่มเกิดละ สังเกตได้ง่ายๆคนที่ฝึกมานานๆเนี่ยความรำคาญลดลง ลดลงนะฮะนั่นน่ะใช่ เริ่มเป็นพรหมแล้วฮะ นานๆเข้ากี่วันกี่เดือนกี่ปีไปแล้วเนี่ยรำคาญไม่นานคือผมแท้ๆเลยนะ ฝึกไปอีกหน่อยหนึ่งเนี่ย ฤทธิ์เลยนะ ฝึกไปอีกเนี่ยฤทธิ์เลยนะฮะ สามารถจะนั่งฟับ ก็มัน หายจากความคิดแล้วมันถึงจะเบาใช่ไหมล่ะ ใหม่ๆมันก็เดี๋ยวสวดก็คิดนู่นคิดนี่อะไรมั่วหมดเลยอดีตมั่งปัจจุบันมั่งอนาคตมั่ง <laughs> สมองมันไม่เบา ทีนี้ส่วนนานๆเข้ามันก็เริ่ม เริ่มหายความคิดเริ่มหายหายหายไปเริ่มเบาขึ้นเริ่มเบาขึ้น เบาจริงๆละ ไม่รำคาญถึงรำคาญก็ไม่นาน สักพักมันก็เริ่มนิ่งใช่ไหม มันไม่รำคาญมันนิ่งเลยฮะเป็นผมที่สูงขึ้นไปอีกละ บางคนก็ฝึกฤทธิ์ต่อบางคนก็พิจารณาภพชาติว่าจะทำประโยชน์อะไรบางคนไม่อยากเกิดก็เอากำลังตรงนี้ตัดภพชาติไป บางคนก็เอ้ย เกิดอยู่นี่วะ บางคนเอ้ยฤทธิ์มีจริงไหมก็ฝึกฤทธิ์ จริงๆแล้ว หลวงตาจริงๆแล้วเมื่อก่อนก็อยากฝึกนะฮะ แต่คิดไปคิดมาแล้ว เรามาแนะนำให้คนสวดมนต์ดีกว่า ดีกว่านะฮะถ้าหลวงตาฝึกต่อหลวงตาก็ไม่มานั่งคุยอย่างนี้หรอก ทำเมืองนะก็ไม่มีอะไรแล้ว ป่านนี้หลวงตาคงไปอยู่ป่าหิมพานต์แล้วล่ะ อ้าวไม่เกิดแล้วอยู่ทำไมกับมนุษย์ไปอยู่ สถานที่อุดมสมบูรณ์ไม่ดีกว่าเหรอ ใช่ไหม ไม่ได้ฝึกต่อ มันก็เลยสร้างรูปรูปลักษณ์หลวงปู่สร้างพระ พิมพ์รูปท่านแจกไปทั่วโลกทุกวันนี้เห็นไหม มันก็เลยต้องเกิดไง ไม่ต้องเกิดเพราะนั้นบางคนบอกเฮ้ยหลวงตาเมื่อยี่สิบปีก่อนเนี่ยถ้าเมืองน่านมันเงียบสงบมันโอ้ยวังวังเวงเดี๋ยวนี้หลวงตาทำอะไรเนี่ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย มาคุยกันก่อน <laughs> อธิบายลักษณะเนี้ยคือคนเกิดก็คือต้องเกิด ถ้าจะเกิดก็ต้องทำอย่างนี้แหละ ถ้าไม่เกิดไม่ต้องทำอะไร เหมือนวัดที่เขาไม่เกิดเขาไม่ทำอะไร ก็ไม่เกิดแล้วจะไปทำทำไมล่ะ ใช่ไหมเออเพราะนั้นต้องเข้าใจนะฮะ อย่าไปประมาทนะโอ้องค์นี้ทำอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> ใช่ท่านเกิดอยู่ นี่คือปรามาสนั่นแหละ ไม่รู้เนี่ย ใช่ไหม ท่านถึงหลวงพ่อท่านบอกเอ็งอย่าไปประมาทนะฮะ แม้แต่เด็กแม้แต่เนรแม้แต่ยานะท่านบอกเพราะเราไม่รู้อดีตก็เป็นไง อย่าไปอย่าไปคิดนั่นนะแล้ว มันจะเกิดความเคยชิน ความเคยชินมันก็เกิดจากน้อยๆไปหามากทั้งดีหรือไม่ดีนะ นี่คือพุทธศาสนานะฮะ ถ้าเราฝึกจริงๆจังๆนะฮะ มันไม่รู้ไม่มีหรอกครับ บางคนบอกเอ้ย วิญญาณมีจริงหรือเปล่า <laughs> ผีมีจริงไหมโอ้โหไม่สูดได้ง่ายจะตายเดี๋ยวผีเนี่ย ที่ไหนก็มีถ้ามีคนนะลองตายก็เป็นผีแล้ว แล้วติดต่อได้ง่ายกว่ามนุษย์ด้วยนะฮะ ลองเนี่ยลองสวดมนต์ดึกๆคนเดียวดิ เอามาสวดด้วยกันนะนี่ขนลุกแล้ว อันดับแรกก็ขนลุกละแสดงว่าสัมผัสเลยแล้วเดี๋ยวก็แวบไปแวบมา ดูด้วยหางตานะดึกๆนั่นนะคือวิญญาณแต่เราไม่รู้ว่าวิญญาณนั้นระดับไหน ในอนาคต สวดที่ไหนนะโมมันก็ ฟึบเลย มีความรู้สึกละเฮ้ยสบาย พวกเยอะ แต่บางคนกลัวนะฮะ กลางคืนไม่กล้าสวดเพราะกลัวโอ้โห เสียดายฮะ นั่นน่ะเป็นผู้ดูแลรักษาอนุเคราะห์ช่วยเหลือเราเลยฮะ มีภัยธรรมชาติเหรอไม่ต้องกลัว มันช่วยเราแน่นอน เนี่ยอุบัติเหตุอุบัติภัยเนี่ยไปกับมนุษย์เนี่ยมนุษย์หนีก่อนเราแล้วล่ะ ต่างคนต่างไปแต่วิญญาณไม่ไป อุ้มเราอย่างดีเลย จริงนี่เรื่องจริงนะฮะ จริง เพราะฉะนั้นฝึกไว้พูดถึง มันไม่ต้องเสียเงินเนี่ย นอนก็สวดยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนก็อย่าไป อย่าไปเสพไอ้รูปรสกลิ่นเสียงมากมันจะมานานแล้วตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ย เพลงก็หยุดฟังเลยไปเนี่ยหยุดเลยอธิษฐานไม่ฟังเพลง จะฟังแต่บทสวดอย่างเดียว <laughs> ทำได้ไหม เนี่ยอธิษฐาน <laughs> พอจะเปิดฟักเปิดเพลงปั๊บเนี่ยอ้าวกูอธิษฐานแล้วนี่หว่าก็ไม่ไม่เปิดละเนี่ยคือตัวอธิษฐานมันเป็นลักษณะเงี้ยมันเป็นการหยุดไง หยุดการกระทำในสิ่งที่ตัวเอง อธิษฐานมันก็จะมีแต่บทสวด ไปไหนก็ได้ฟังแต่บทสวด หลับก็ยังฟังบทสวดคิดดูเลย